สื่อสารเพื่อมนุษยชาติทุกบรรยากาศคือการรายงานความจริง
คนพูดไม่ได้เลยทะเลาะกันอย่างว่าเอาตัวเราให้ดีก่อนนะอย่าเพิ่งไปคิด
อย่างหนูกินมังสวิรัติเนี่ยแม่ก็จะว่า อะไรทำงานเยอะแยะมากินอดอดอยากอยาก
เดี๋ยวก็ไม่มีแรงหรอกนะ
<laughs> แกก็จะบอกว่าไม่กินเนื้อสัตว์มันก็จะไม่แข็งแรงไม่มีปัญญาไม่สารพัดก็บอกว่าเราอดอยากเราก็บางอย่างพูดไม่ได้เราก็ต้องอ่ะไม่เป็นไรแม่เอายังไงก็เอาตามนั้นแหละ
ใช่ต้องรู้จัก อนุโลมรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาบางทีเขายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆนั่นไปนะ ใช้เวลาหน่อยอ่ะทีนี้ข้อต่อไปเดี๋ยวไม่จบเลย <laughs> เหลืออีกครึ่งชั่วโมงเองอ่ะลองมาฟังอีกข้อนะ ข้อนี้ข้อที่9แล้วนะ โยมจำไว้บ้างนะ เขาบอกว่า ให้เวลากับทางโลกมากเกินไป หมายความว่าไม่รู้จักแบ่งเวลา นะไม่รู้จักสร้างสมดุลให้แก่ชีวิต คนพวกนี้จะใช้ชีวิตอย่างวุ่นวายไปกับโลกโลกไปเรื่อยๆเลย ต้องสุขสุขทุกข์ทุกข์อยู่กับทางโลกกันแหละนะห่างไกลในเรื่องของการพัฒนาจิตใจ นะ จน มีจุดเปลี่ยนของชีวิตเกิดความทุกข์ครั้งใหญ่ ทำให้ต้องกลับมาสร้างความสมดุลของชีวิตอีกครั้งเป็นผลให้เสียเวลาในการปฏิบัติทางจิตคือไปมุ่งแต่ทางโลกไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปอะไรไปห่างเหินจากการประพฤติห่างเหินจากการอ่านจิตบำเพ็ญเพียรอะไร มันก็จะหลุดไปพักหนึ่ง พอเจอทุกข์เจอเรื่องร้ายๆแรงๆ โอ้มาคิดถึงธรรมะโอ้เราห่างไปซะเนาะจิตใจเลยเราย่ำแย่กลับมาใหม่มาเริ่มต้นใหม่อีกเสียเวลาไปอีกโอ้โห เลยไม่ได้อะไรต่อเนื่อง พอนานๆเข้าแก่เฒ่าไปสังขารไม่อำนวย จะมามัวนั่ง ปฏิบัติก็ไม่ไหวละลุกก็โอยนั่งก็โอยก็เลยทำอะไรไม่ทันเลยนะนั่งไปก็ปวดเมื่อยไปทำอะไรก็ไม่ได้นะเดี๋ยวก็ลมจับเดี๋ยวก็ลมพับไปอีกนะ เสียโอกาสเพราะ ความชราเข้าครอบงำเสียดายไหม อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะท่านผู้ฟังนะอายุป่านนี้แล้วเนี่ยใช่ไหม60กว่าแล้วนับถอยหลังแล้วนะ อาตมาถึงประมาทไม่ได้เลยอาตมาก็เหมือนอยู่พระโอ้ ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด ทำไปเล่นไปวางยาด้วยนะ ยังรอดมาก็บุญแล้วอาตมาทุกวันนี้นะอาตมาคิดอย่างนี้นะว่าชีวิตเนี่ยไม่ใช่รักตัวกลัวตายเลยนะอยากรักษาสุขภาพเนี่ยให้มันดี เพื่อที่จะทบทวนอ่านฝึกฟื้นวิชาความรู้เพราะอาตมาก็ห่างเหินทิ้งไปมัวแต่ไปช่วยงานสังคมช่วยงาน เกษตรกรอะไรอยู่ต้องหลายปีนะแต่ก็ไม่ได้เสียหายแล้วอันนั้นอาตมาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ทำให้อาตมารู้จากผู้คนอะไรมากขึ้น นะแต่มันเสียเวลาตรงที่ว่าเราไม่ค่อยได้ทบทวนบางที ก็ไม่ละเอียดพอหลายๆอย่าง แต่พอมาจับอันนี้อาตมาโอ้โหได้เข้าใจอะไรเยอะจะบอกอาตมามานั่งทบทวนนี่อยากจะเทศให้โยมฟังเนี่ย เยอะแยะเลยนะ เพราะนั้นอย่าขาดนะ <laughs> อย่าหนีนะมาให้กันให้ได้เดือนนึงแหมมาครั้งเดียวเองนะ อาตมายังรออยู่เมื่อไหร่จะถึงชีวิตดีทีละก้าวนะจะได้มีอะไรมาคุยให้โยมฟังบ้างอะไรบ้างนะ ก็ลองดู ก็ไม่ใช่มา ประโลมอะไรนักหนานะก็อยากเจอหน้าพวกเราบ้างอ่ะเดือนนึงก็มาวัดมาฟังธรรมกันสักครั้งรุ่นเก่าๆหายไปเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> รุ่นเขาคงมีธุระก็ไม่ว่ากันนะ ก็ลองดู นะ อย่าให้เวลาทางโลกมากเอาเวลาให้กับทางธรรมะบ้าง ก็เดือนหนึ่งโอ้โหอยู่ทางโลกต้อง30วันถ้าเดือน31วันมาวัดวันเดียว อย่างนี้มันมาให้ทางโลกหรือให้ทางธรรมมากกันแน่เนี่ยนะเขาเดี๋ยวมันจะสายเกินไปนะ หมดอายุไข นะ โรคภัยไข้เจ็บมาไม่ทันแล้วนะ ข้อ10คนที่จมกับทุกข์คือหมายความว่าคนที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองวันๆเอาแต่ทุกข์ซ้ำไปซ้ำมา เหมือนพายเรือวนอยู่ในอ่าง นะ จนเป็นคนที่เสพติดความเศร้า ใคร <laughs> เป็นคนเสพติดความเศร้าบ้างเนี่ยนะชอบจมอยู่แต่ความทุกข์ความเศร้าหมอง เคยเป็นใช่ไหม ระวังอย่าเป็นคนเขาเรียก เสพติดความเศร้า <laughs> แต่มาเพิ่งเคยได้ยินศัพท์คำนี้นะ ความเหงาโดยไม่รู้ตัว นานวันเข้าก็จะเริ่มเคยชินชีวิตของคนเหล่านี้ก็จะ ชอบฟังธรรม เป็นธรรมะที่ปลอบประโลมนะ คนที่เสพติดความเศร้าก็ชอบฟังธรรมะเบาๆฟังธรรมะปลอบประโลมไอ้นั่นก็ไม่ดีนะไอ้นั่นก็นี่ไอ้นั่นเนี้ย หาแต่คำคมมาปลอบประโลมแต่มันยังไม่ใช่การปฏิบัติธรรม อาตมาเพิ่งเข้าใจนะแต่ก่อนอาตมาคิดว่า นี่แหละ วิปัสสนานะคือหาอะไรที่มาทำให้เราจิตใจเราสบายมันก็คลายทุกข์ได้ระดับหนึ่งนะ แต่ไม่ขาดยังไม่เด็ดขาดแล้วก็ ไม่สิ้นสุดนะกิเลสไม่สิ้นไม่สุดไม่หมดได้ง่าย มันเป็นเรื่องของการประโลมไปเป็นครั้งคราวเป็นสมถะ อาตมาฟังพ่อท่านโอ้ยแต่ก่อนไม่เข้าใจเนาะ เราก็ถือว่าก็มันช่วยได้คลายจริงจริงมันช่วยได้เหมือนยาแก้ปวด แต่ไม่ใช่ยารักษา นะแล้วรักษายังไงอ่ะ อาตมาก็ซักพ่อท่านแล้วรักษายังไงรักษาคุณก็ต้องรู้เหตุมันที่คุณทุกข์เรื่องอะไร คุณทุกข์เพราะกิเลสตัวไหน นะ แล้วมันเป็นยังไงเราจะแก้ยังไง ต้องแก้ตามอริยสัจสี่เลยต้องแก้ด้วยวิปัสสนาญาณนะรู้เหตุแห่งทุกข์ นะมันทุกข์เพราะเหตุอะไรต้องมีปัญญาต้องเอาชนะมันด้วยปัญญาล้างมันด้วยปัญญาไม่ใช่มาประโลมใจพอคลายไปพอหายปวดชั่วคราวไม่ใช่เดี๋ยวมันเกิดอีก จริงอย่างนั้นจริงๆนะอันว่าทุกข์ ก็พยายามเนี่ยอ่านคติธรรมเอาคำปลอบประโลมมามันก็เบาไป แต่ทำบ่อยๆบางทีมันหายไปได้เหมือนกัน นะ ถึงบอกโอ้โหธรรมะนี่ลึกซึ้งจริงๆเลย มีอะไรหลายอย่างที่เรายังเข้าใจไม่ถึงเข้าใจไม่ถูกเยอะเลย นะแต่พอมาเข้าใจแล้วโอ้จริงนะ มันต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งถึงเวลา ภูมิมันถึงอะไรถึงมันจะเข้าใจได้ง่ายนะ เนี่ยอาตมาบางคนอาตมาว่าบางคนยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ นะต้องลองค่อยๆปฏิบัติไปนะ มี รู้การเกิดดับรู้จิตมันเกิดเป็นยังไงเอ๊ะทำไมจิตเราวันนี้ขุ่นมัวเราไปเจอกิเลสตัวไหนกิเลสมันมีอาการยังไงนะมันจะทำยังไง กับที่เราจะสู้กับกิเลสตัวเนี้ยวิจัยวิจารณ์มันนะนะเข้านะเข้าพอเข้าใจมันปุ๊บมันรู้เท่าทันความจริงมันก็ค่อยๆลดละจางคลายหายไปเองไม่ใช่หายไปเองหายจากที่เราทำนี่แหละ ให้ได้เข้าใจอย่างนั้นนะ อย่างนี้มันถึงจะหมดมันต้องใช้เวลานะต้องมีความเข้าใจกับมันจริงๆอย่างลึกซึ้งนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เหลืออีก2ข้อเอาฟังไปให้จบแต่มองว่าดีนะเขาวิเคราะห์เนี่ยตรงกับใครบ้างก็มีนะ อาตมาก็ตรง
ตรงทุกข้อนะ
<laughs>
เป็น
ตรง
ช่วงๆ
ไปช่วงๆตรงทุกข้อเลยนะเดี๋ยวจะมีใครถามก็มานะ คือคนประเภทเขาเรียกอะไรนะเสพติดความเศร้าเนี่ยก็จะชอบธรรมะที่ประโลมใจ นะประเภทที่เบาๆสบายฟังแล้วสบายๆเข้าใจนะ เพื่อบำบัดทุกข์นะ แต่ในขั้นตอนของการปฏิบัติธรรมให้เกิดผลนะเกิดภาวนาภาวนาคือผลนะ ก็จะไม่ค่อยชอบหรอก ไม่ค่อยชอบธรรมะที่ขัดใจอะนะ ฟังพ่อท่านนี่แหมขัดใจจะพึดเลยนะ <laughs> ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าอะไรมันแม่มัน ไม่ดีแล้ว ดุแล้วแทกโอ้โหนะ จะไม่ค่อยชอบฟังประเภทนี้นะจะชอบฟังธรรมะที่มีกำลังใจ ชอบฟังเสียงปลุกเสียงปรงอะไรเงี้ย <laughs> นะอะไรไปเบาๆสบายๆพอผ่อนคลายอะไรเงี้ยนะ
ผมฟังเสียงปลุกเสียงปงของท่านนี่ไม่ประโลมนะผมว่าชี้ประเด็น
ใช่มันก็ยังมีเนื้อหาธรรมะอยู่ไง มีเนื้อหาธรรมะเอาไมค์บ้างสิเอาไมค์พูดไมค์
ฟังจากเสียงปลุกเสียงปงของท่านนะครับผมว่ามันได้ประเด็นนะครับ
ใช่
ก็ ไม่เป็นเชิง
ไม่ใช่เป็นประโลมทีเดียว
ไม่ใช่ประโลมผมฟังดู
แต่ฟังแล้วมันอย่างน้อยมันได้กำลังใจนะ
เพราะ ก็จะมีประเด็นต่างๆแบบว่า เหมือนทุกนั้นเหมือนกระแสคลื่นลมนะเราก็ยืนดูเราไม่ได้โดดลงไปในตรงคลื่นนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็มันก็ชัดเจนคือมันก็
ใช่
สภาวะนั้นเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปเพียงแต่ว่าตรงที่เรากำลัง
อืม
สัมผัสมันอยู่น่ะมันทุกข์มันนั้น
อืม
พอเราทันมันก็รู้ว่า มันผ่านตรงนั้นไปได้
อืม
บางทีมันก็บางช่วงมันก็ใช้เวลา
ใช่
พอผ่านเวลานั้นไปมันก็คลาย
อืมอืม
บางอันก็ใช้ความเข้าใจพอเราเห็น
อืม
คุณเห็นโทษมัน
อืม
เราก็ ผ่านมันไป
ใช่
ครับ
มันก็ไม่ได้ ประโลมไปทั้งหมดในเสียงปลุกเสียงปลงก็มีหัวข้อธรรมมา
ครับก็เดี๋ยวขอกราบ โอกาสอีกนิดนึงก็ พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ฟังเทปชุดนี้ของท่านนะ
<laughs> โยมช่วยแก้ให้เสร็จเลยนะเนี่ย <laughs>
ครับเพราะว่าเสียงปลุกเสียงปงนี้ ของผมนี่ก็ไปถ่ายลงเมมนะฮะ
อ๋อ
โทรศัพท์ก็เครื่องถูกๆเนี่ย ผมไปเก็บมะเขือไปทำงานเนี่ยผมพกไปตลอดเลย
อ๋อ
จะได้ฟัง
อืม
ก็ฟังก็ไม่ใช่ว่านักเก่งนะคือฟังแล้วเดี๋ยวก็หลุดไปบ้างก็เผลอคิดอันนั้นไปพอนึกขึ้นได้แล้วก็กลับมาจับประเด็นใหม่
อืม อ่า อืม
ก็คิดว่าฟังเป็นร้อยๆครั้งร้อยๆเที่ยวครับ เมมใส่โทรศัพท์แล้วเนี่ยเครื่องแรกผมพกพาไปตลอดเลยครับ
ใช่ มันเป็นพุทธพจน์พุทธภาษิตที่จริงเป็นหัวข้อธรรมะ
เป็นหัวข้อครับจะมีประเด็นหลากหลายมากเลยเสียงปลุกเสียงปงแล้วก็
เป็น ใช่
อีกสองชุดผมลืมนะ
เสียงปลุกเสียงปรงเสียงธรรม
แต่ยังไม่ได้อัดลง ครับ
โอ้มีเยอะแต่มาทำไว้เป็นร้อยๆแต่มันไม่ฮิตเท่า
ครับ
เสียงปลุกเสียงปลงอะนะ
แต่ตรงนี้ มี ชัดครับชัดได้ใช้เยอะถึง
อืม ใช่มันก็มีข้อที่เป็นหลักในการพิจารณาธรรมอะไรต่ออะไร
ก็ ครับได้ประโยชน์อย่างมากเลยถึงไม่ทิ้งตอนนี้ไม่ล้มแล้วก็
เตือนจิตสะกิดใจเยอะใช่ อืม อืม
ถึงเวลาเราต้องมาเติมมาเงี้ยไม่ขาดเลย
อืม ดีดีเอาละโอเคใครยังไม่เคยฟังบ้างอ่ะโยมพูดบ้างอ่ะโยม
ครับ
มีอะไร
ก็ไม่เคยฟังเจ้าค่ะ
แลกเปลี่ยนเหรอ
ก็จะไปหาฟังเจ้าค่ะ
อ๋อยังไม่เคยฟังเลยเหรอเสียงปกเสียงปรงเหรอ
ไม่เคยเจ้าค่ะ โยม ว่าโยมมีบุญมากเจ้าค่ะ
อืม
เพราะว่าวันนี้มาก็ไม่ทราบว่าเขามีคอร์ส
อ๋อ อืม เหรออ๋อใหม่มากเลยเนี่ย
อะไรเจ้าค่ะ ก็ เจ้าค่ะก็
<laughs> ครั้งแรกเนาะ
จะมาขออยู่วัดเฉยๆเจ้าค่ะ
อืม อ๋อเหรอ
เคยมาขอแล้วก็
อืม
สิกขามาศบุญแท้
อ๋อ
ท่านเห็นว่า
อืม
แต่งตัวไม่เรียบร้อย
<laughs>
เจ้าค่ะ ก็
เออ
คือโยมก็ใช้ชีวิตเร่งรีบอยู่ข้างนอกก็
อืม
คือทำตัวไม่ค่อยจะ
อืม
ถูก ถ้าเข้ามาวัดก็จะทำตัวไม่ค่อยถูกเจ้าค่ะ
อืม
ไม่ค่อยมีกาลเทศะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกขนาดนี้ก็เรียบร้อยอืม
เจ้าค่ะ แต่ว่า
ไม่
วันนั้นท่านก็บอกว่า
นั่นเกินไป
มาอยู่เหรอก็ได้ให้อยู่ 3 วัน
อืม <laughs>
คราวก่อนใส่เสื้อไม่มีแขนมา
เหรอ
เจ้าค่ะ
อ๋อ
ก็ รู้สึกว่ามีบุญมากเจ้าค่ะ โยมได้ประสบการณ์แบบนี้
อืม
ไม่ได้คิดเลยเจ้าค่ะว่าจะได้มาเจ้าค่ะ
อืม ครั้งแรกเลยเนาะ ได้มาเจอกัน
เจ้าค่ะ
อืมก็ดีและอนุโมทนาสามานั่ง แล้วเปิดโอกาสให้ซักถามน่าดูเลยวันเนี้ย ก็ รุ่นที่ผ่านๆมาไม่ค่อยมีใครถามเลยไม่ค่อยมีการแลกเปลี่ยนเลยเนาะเอาแต่ฟังธรรมาท่าเดียวเลยวันนี้ดีไว้เป็นบรรยากาศกันเองดีเนาะ ทำให้อาตมามีเรื่องพูดเรื่องอะไรได้เยอะ อยากให้เป็นอย่างเงี้ยอาตมาว่าดีเนาะ เอาละดีใช้ได้เพราะนั้นไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องมาอายอะไรกันหรอกมีอะไรอยากพูดอยากแสดงความคิดเห็นยังไงมา ถือว่าเป็นการปรับทุกข์ปรับสุขกันปรึกษาหารือ นะกันอย่างนี้จะดีกว่านะบรรยากาศอย่างนี้มันจะไม่น่าเบื่อเพราะนั้นเอาเลยใครอยากพูดอยากแสดงความเห็นยังไงก็ว่ามาเลย นะข้อ11ก็บอก คนที่มีความสุขนะพวกโลกสวยงามนะคิดแต่จะคิดบวกตลอดเลยมีความสุขนะหมายความว่าเป็นพวกที่ทำอะไรก็สำเร็จไปเสียหมดนะ มีวิธีมองโลกในแง่สดใสเป็นทุกอย่างนะ ถ้าความจริงไม่ดีก็มองให้มันดีไปหมดนะจึงไม่ค่อยจะเจอทุกข์ เมื่อไม่ค่อยได้ประสบหรือเจอกับความทุกข์จึงไม่รู้จะปฏิบัติยังไง อย่างนี้ก็มีนะคนอย่างนี้ก็มีนะฟังให้ดี เชื่อว่าตนเองเนี่ยจัดการทุกอย่างได้คนประเภทนี้จัด นะเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงเพราะ นะเป็นไปได้ว่าชั่วชีวิตของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงมือปฏิบัติธรรมเพื่อลดทอนภพชาติได้เลยเป็นกลุ่มที่น่าสงสารเพราะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปอีกนานเพราะเขาไม่ได้ตัดกิเลสเลยจริงจังเลยแต่ชีวิตเขามันสบาย มีทุกข์หน่อย คนคิดบวก เข้าใจคนคิดบวกไหม นะ มองไอ้ที่ลบเป็นบวกคนที่คิดเป็นนะมันแก้ได้นะมันมองให้เป็นบวกไปได้นะอย่างเหมือนคติธรรมคำคม นะอะไรที่ ทำวิกฤต นะให้เป็นโอกาส นะอย่าทำโอกาสให้เป็นวิกฤตอะไรเงี้ยมันก็จะมีคำคมเล่นคำอะไรไปนะมองเขาเรียกพวกมองโลกสวยอะนะพวกนี้ก็จะหลงตัว คิดว่าโอ้ไม่ต้องปฏิบัติธรรมแล้วเราก็ไม่มีความทุกข์แล้วอะ ใช่ไหม ไม่ต้องมาอะไรแต่ไม่หรอกคุณก็ยังวนเวียนอยู่บางทีเอาจริงอยู่อาจจะไม่ทุกข์ อะไรลึกๆมันก็ยังมีอยู่นะ จิตใจที่เรายังไม่รู้ในลึกๆสภาวะอะไรที่มันยังมีกิเลสอยู่มีอะไรที่ เป็นกิเลสอย่างละเอียดที่เราไม่เข้าใจมันอะไรก็มีอยู่แต่เราแค่ผิวๆเผินๆรูปนอกก็ดูเหมือนไม่ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะหลงประมาทแล้วก็ เพลินไปคิดเองหมดละไม่ต้องไปปฏิบัติแล้วฉันก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมากเลยฉันก็มีอยู่มีกินฉันก็อยู่สบายๆจะต้องมาลำบากทำไม มันจะคิดไปอย่างนั้นเลย ไม่คิดว่าถ้าลดลงไปนะ มันมาเข้าใจอันนี้อันหนึ่งนะว่าเอ๊ะชีวิตมาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ มันก็ ปฏิบัติมาเยอะแล้วนะ ก็กินน้อยใช้น้อย ก็อยู่อย่างเงี้ยก็เป็นสมณะก็ไม่ได้ไปทำความ เดือดร้อนให้ใครแล้วก็ไม่ได้ไปทำผิดศีลผิดธรรมอะไรไม่ได้ไปผิดวินัยอะไรอาจจะมีบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็ประมาณอยู่อย่างเงี้ย เอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรอีก ที่จริงปฏิบัติธรรมนี่มันทำได้อีกเยอะนะ อะไรที่เรายัง ใช้อะไรที่มันเป็นทรัพยากรของโลกได้น้อยที่สุดนั่นแหละอาตมาว่าดีที่สุด นะ ยังมีอะไรที่เราจะลดละได้กว่านี้ไหม อาตมาต้องสำรวจอย่างนี้ละนะนี่แหละจึงจะปฏิบัติธรรมบางคนไม่รู้จะปฏิบัติยังไงคุณลองมาดูสิอย่างคุณเคยกิน3 มื้อ ลองลดดู2 มื้อได้ไหมพละอินทรีย์เราไหวไหม เคยกิน2 มื้อลองลดเหลือมื้อเดียวไหมเนี่ยไหมมันปฏิบัติได้ต้องเยอะนะเนี่ยนี่คือปฏิบัติธรรมถึงบอกมันจะมีอะไรอีกลึกไง คุณอย่าคิดว่าแค่คุณไม่มี ความทุกข์อะไรคิดว่าคุณพอแล้วคุณไม่ต้องปฏิบัติแล้วนี่ก็มันไม่ทุกข์อะไรแล้วนี่โอ้ยังมีเยอะนะยังมีเยอะที่เราไม่รู้ ในความลึก ละเอียด ถ้าคุณไม่มีอะไรเลยติดเนื้อติดตัว ถ้ามีคนมาด่าคุณมานินทามาว่าคุณคุณทำใจได้ไหม อะไรต่างๆกิเลสมันจะขึ้นไหม กิเลสบางทีเราไม่ไปคุยมันก็เหมือนมันไม่มีนะ แต่มาเขย่าหน่อยมาคุยหน่อยโอ้โหขึ้นตะกอนคลักเลย กิเลสมันนอนนิ่งอยู่มันนึกว่าไม่มีมันไม่ใช่นะ อะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันต้องมีเวลาถึงบอกปฏิบัติธรรมของอโศกนี่ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะหมดกิเลสง่าย เดี๋ยวมีคนคุยให้เองอ่ะเชื่อว่าไหมเดี๋ยวเจอมานะอะไรนะ เดี๋ยวเจอเข้าเดี๋ยวก็รู้เอง
ขอโอกาสครับท่านพอดีท่านพูดถึงเรื่องการกิน โยมก็ เคยแบบยังไง จะรู้สึกหงุดหงิด บ่อยๆกับแม่บ้านนะ เดี๋ยวเค็มปิดปีหรือว่าอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ถูกใจเลยนะ
หรือว่า ข้าวก็มีบางมื้อก็ แฉะไปแข็งไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็เจอรู้สึกว่า
นั่นแหละผัสสะ
มัน
อืม
พอตอนหลังๆมาเราก็ชัดเจนขึ้นนะครับก็ เราลองหุงกินเองดูบ้างดิ
อืม <laughs>
<laughs> เราจะทำได้
เออ
อะไรพอดีทุกมื้อไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมครับบางทีก็ อยู่กัน สองตายายบางทีลูกมา ก็ต้องหุงเพิ่มใช่ไหมครับหุงเพิ่มก็อาจจะต้องปรับน้ำปรับข้าวลดข้าว
อืม
เพิ่มข้าวเพิ่มน้ำอะไรเงี้ยมันก็มีผิดพลาดบ้าง
อืม
ก็พอปฏิบัติไป ก็ชัดเจนก็ถ้ารอเขาทำให้กินเรา อึดอัดขัดเคืองก็เลยลองทำเองดิทำเองตอนนี้ พอทำเองมันก็เหมือนได้เจอท่านได้ รู้ว่าเราทำเอง
อืม
ก็ยังไม่ถูกใจเราอะนะ
เออมันไม่ได้อะไรแน่นอนใช่
แต่เราก็ทนกินไป ก็มัน
แฟนแม่บ้านโยมปฏิบัติธรรมป่ะ
เขาก็เป็นคนหัวอ่อนนะแต่ว่ายังมาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเขาก็
อ๋อ อ๋อเหรอ อืม
ฟังอยู่เปิด FMTV ให้ดูก็ดูด้วยกันบ้าง
อ๋อก็ดูอยู่อ๋อ
เผลอๆเขาก็ตามใจเขาบ้างครับ
ก็ยังดีก็ยังไม่ถึงกับ
ไม่ค้านนะไม่คัดค้าน
คัดค้าน อืมก็ยังดี
อะไรเนี่ยก็พยายาม
อืม
เพียงแต่ว่าเขาก็มองเราแต่เรายังแก้ไขไม่ได้มากเขาก็เลยก็ยังครับ
อืม อืม อ๋อ ก็ดีนะโยมพยายามยับยั้งความรู้สึกอารมณ์อะไรได้เป็นขนาดนี้ก็ถือว่าเออดีแล้วล่ะ
ครับเหมือนประเด็นที่ท่านพูดนี่เหมือนว่ามันจะต้องเจอทุกอย่างไหมครับเพื่อที่ว่ามันจะได้เรียนรู้
เออ ถูกต้อง ใช่
ทุกแง่ทุกมุม
เจอสารพัดแล้วไม่ต้องไปตั้งใจว่าจะต้องเจอหรอกเอาเจอตอนเผลอๆนี่แหละ <laughs> ตอนที่เราไม่ทันระวังตัวเนี่ยของจริง
<laughs> ครับ อ๋อครับ
ไปตั้งใจจะเจอทีตั้งใจมันก็เลยไม่มีอะไรมันดูไม่มีอะไรนะ ต้องเจอเผลอๆแวบมาแล้ว
เผลอสติอ๋อเผลอสติไปเนาะเจ้าครับ
ใช่เผลอสติไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องอย่างนั้น พระพุทธเจ้าได้บอกการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยไม่ใช่ของสนุกนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่คือทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดนะเพราะการเวียนว่ายตายเกิดนั้นเป็นที่มาแห่งทุกข์ทั้งปวงเพราะเกิดมาโอ้โหโยมคิดดูนะกว่าจะเกิดมาได้นะกว่าจะเลี้ยงโต ตอนเด็กก็ทุกข์ระดับหนึ่งโตมาก็ต้องทุกข์อีกระดับหนึ่งแต่งงานก็ต้องมาโอ้โหรับใช้ลูกเมียเลี้ยงครอบครัวอะไรโอ้อาตมาเห็นอาตมาให้อาตมาย้อนไปเป็นเด็กไงอาตมาไม่เอาแล้วเหนื่อยเบื่อถูกโยมแม่ใช้งานต้องทำงานอะไรต่ออะไรมาตั้งแต่เด็กจะต้องไปเรียนหนังสืออะไรต่ออะไรน่าเบื่อไหมโยมว่านะ ซ้ำซากชีวิต หมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ย นะ ไม่เห็นจะได้หน้าอยู่หน้ามาวนเวียน
ครับ
อะไรนักหนาเลย จริงๆนะมันน่าเบื่อนะการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย แล้วทำยังไงถึงจะต้องไม่มาเวียนว่ายถึงจะหมดภพหมดชาติ ตัวที่พาเกิดคือกิเลสนะ มันพาเกิด ยิ่งคุณมีแต่ความหิวกระหาย นะหิวกระหายไม่ลดละไอ้ความหิวกระหายอยากไปหมดนะเขาบอกว่า พออยากมากๆเนี่ยเวลาตายไปเนี่ยนะ ไอ้การจะเข้าคิวได้มาเกิดเป็นมนุษย์มันยากใช่ไหมแต่มันอยากมากอ่ะ มันอยากจะกิน เกิดตายไปแล้ว โอ้พอดีเว้ยไอ้แม่หมูตัวนี้กำลังจะออกลูกมุดเข้าท้องหมูก็เอาวะจะได้กินเพราะตายไปแล้วถ้ามันยังไม่เกิดมันไม่มีอะไรกินใช่ไหม มันก็มีแต่จิตวิญญาณอยากๆมันทนไม่ไหวเข้าท้องหมูท้องหมาอะไรก็ยังดียังได้เกิดมากินระวังมันจะเข้าผิดท้องเข้า นะเพราะความอยากไม่ได้ลดเลยไม่ได้ รู้จักตัดไม่รู้จัก คิดจะลด กิเลสเหล่านี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้อุปมาอุปไมยนะพูดเอานะ แล้วแต่นะใครจะคิดยังไงนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ตัวที่พาเกิดก็เพราะเนี่ยเรามีรูปร่างหูตาจมูกลิ้นเพราะกิเลสนั่นแหละ มันทำให้เรามาสร้างสิ่งที่มันต้องมาสนองความอยากนะอะไรต่ออะไรจิตวิญญาณเป็นตัวพาเกิดนะเยอะแยะ นะเอาละนี่คือ สิ่งที่ ให้เราสำรวจดูว่าเราเป็นข้อไหนยังไงบ้างนะที่ทำให้ชาวพุทธไม่สามารถเข้าถึงผลแห่งการปฏิบัติได้ ก็เลยมาอ่านให้พวกเราฟังนะคร่าวๆ ทีนี้มาถามเรื่องมาแถมเรื่องนี้บ้างนะ คือจริตของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะโยม นะ ลองมาดูสิอันนี้หลวงปู่เทศเทศรังสีอยู่วัดหินหมากเป้งเคยได้ยินไหม นะอยู่ที่ศรีเชียงใหม่อยู่หนองคาย นะท่านไอ้นั่นไว้ดีนะแต่มาท่านละเอียดฉลาดดีนะ คือคนเราเนี่ย ถ้ามันมีอะไรมากไป นะอันหนึ่งมากไปอันหนึ่งน้อยไปมันไม่สมดุลมันก็ ปฏิบัติธรรมไม่เจริญเหมือนกัน นะอาโยมลองฟังดูนะ ท่านบอกว่าคนที่ศรัทธามากนะแต่ขาดปัญญา โอ้ยศรัทธาหัวปักหัวปั๊มเลยใครทำอะไรก็ไปตามเขาดุยๆไปพวกนี้จะกลายเป็นคนอะไรโยมว่างมงายไหม โยมว่ามีเยอะไหมศรัทธาหัวปักหัวปั๊มแล้วไป ดุยๆไปเขานะแต่ไม่มีปัญญาเลยใครหลอกไปทางไหนก็ไป คนจะมีศรัทธาแล้วไม่มีปัญญาพวกนี้จะงมงาย นะ จะงมงายง่ายจะมีเยอะนะก็จะมีประเภทนี้ก็เยอะ อ้าวมาอีกประเภทหนึ่ง ปัญญามีมากไป นะ มีปัญญาเยอะคิดค้นด้นเดาอะไรไปได้เยอะแต่ไม่มีศรัทธาพวกนี้จะมีทิฏฐิมานะเยอะ ไม่ฟังใครเพราะฉันรู้ <laughs> ฉันรู้มากใช่ไหมปัญญาเยอะระวังปัญญาแต่ไม่มีศรัทธาพวกนี้มีมานะทิฏฐิแล้วไม่เชื่อใครไม่ฟังใครละนะก็จะเป็นอย่างนี้ พวกนักวิชาการใช่ปัญญาเยอะนักวิชาการเยอะนะ กลายเป็นมานะทิฏฐิ ทิฏฐิเขาบอกทิฏฐิพระมานะ ทิฏฐิพระมานะครูไผสิไปแก้ เคยได้ยินไหม ยิ่งเป็นพระด้วยแล้วเป็นครูด้วยเพราะพวกพระครูเนี่ย <laughs> พอยิ่งทิฏฐิเยอะแก้ไม่ไหวนะ มีปัญญามากแต่ไม่มีขาดศรัทธาก็ทิฏฐิมานะ นะเอามาอีกประเภทหนึ่งท่านบอกว่า สมาธิมากแต่ขาดปัญญา นะเอาแต่นั่งสมาธิเอาแต่หลับตาพวกนี้โมหะ เดี๋ยวว่าจริงไหมเอาแต่นั่งหลับตาเมื่อกี้เรามาปฏิบัติไปแล้วใช่ไหมเอาแต่นั่งหลับตาสมองไม่คิดเอาแต่นั่งดับดับดับพวกนี้โมหะ นะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกิเลสเกิดบางทีก็รู้ไม่ทันดีไม่ดีก็กิเลสออกมาโดยไม่ทันรู้ตัว นะเพราะไม่ได้ตาม มีปัญญารู้เท่าทันกิเลส สมาธิเอาแต่สมาธิแต่ไม่มีปัญญาพวกนี้โมหะ